ขากลับนะครับเนี่ย ขากลับเอาอิงกอตก้อนหนึ่ง อิงกอตได้ของแน่อยู่แล้ว ทันไหมวันเนี้ย ไกลบ้านนะครับ ไกลบ้านเลยแหละ เดี๋ยวดูของในโรงซ่อมเครื่องบินก่อน มันบอกให้อัปเกรดคืออะไรวะ ทำไมต้องอัปเกรด โต๊ะตัวนี้เหรอ อัปเกรดแล้วต้องอยู่ที่นี่ใช่ป่ะ ไม่เอา น่าจะเป็นโต๊ะ มันมันน่าไม่ไม่น่าจะย้ายของได้ครับผมไม่แน่ใจ อ๋อเป็นวิทยุ สัญญาณเครื่องนี่หว่าเราน่าจะสร้างตัวนี้ได้มั้ง แต่ว่าถ้าเราอยู่ที่นี่มันก็น่าอัปเกรดอะเราไม่ได้อยู่ที่นี่ไง ในอนาคตมั้ง อาจจะมายึดตรงนี้ครับเพราะมันเป็นสถานที่ที่จะ ทำให้ เรื่องจบอะไรประมาณนี้ ไป กลับดีกว่า นกก็ค้างคาอยู่ตั้งเยอะ แต่รถใหญ่ค้นครับรถใหญ่ได้ของ ของใหญ่ ของใหญ่จริงหรือเปล่า เกมเซฟแปลว่าต้องมี แล้วที่ผมยิงนกไว้แถวนี้ไปไหนหมดแล้วอ่ะ แต่ที่นี่ เราต้องเอานกอินทรีนะขากลับ นกอื่นหายไม่เป็นไรนกอินทรีห้ามหายนะเว้ย อุ้ย มันอยู่นี่ครับ ผมไม่เห็นมั้ง เห็นว่ะ เห็นไหม เห็นเว้ยเห็นยิง เห็นกูกูยิง อยากได้มีดใช่ปะกูมีมีดสมัยใหม่นะ ฟันแม่งเลย เฮ้ยนกอินทรีผมอ่ะนี่ไงใช่ป่ะ เออใช่ครับ สองตัวอยู่เนี่ยอย่างน้อยกูได้นกอินทรีแล้ววะ นี่ตัวหนึ่งเป็นนกธรรมดา เลเวลฟิเตอร์ ไม่เอาไม่เอาพี่ผมจะรีบกลับบ้าน นะ หวนกูอ่ะ ต้องรีบกลับบ้านไกลมากนะเนี่ยทันไหมวะ ถ้าไม่ทันต้องย้อนทางนะ ไปทางนี้ มันเยอะครับ แต่ละด่านโหดๆทั้งนั้นแล้วกูไม่ได้ตั้งเครื่องจักรด้วย ไม่เอา ไม่ลบกับมันนะครับ ช่างหัวมึง กูไปแล้ว ฮ่า วิ่งผ่านหน้าไปเลย โอ้โหเยอะครับเนี่ย โอ้โหตัวใหญ่ มาทางนี้ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่เราไม่สู้ครับ โอ้โห แล้วตายได้นะเนี่ยนั่นเป็นคุกมั้งเนี่ยใช่เราที่เราอยากจะเจอครับ แล้วกูไม่ได้เอานั่นมาด้วย แล้วไปไงอ่ะ นี่ครับ ตรงไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวผม mark ไว้ mark ไว้ก่อน ผม mark ไม่ได้อีกพวกมาอีกตรีนมาอีก เดี๋ยวนะ ไอ้ห่า วนอยู่ได้ เดี๋ยวขอ mark ไว้ก่อนครับ กำลังกำลังตามหาเราอีกตัวหนึ่ง เห็นแล้วน่าจะเห็นเราแล้วแหละ ตัวมาแล้ว อีนี่ตาดีไปไปดีกว่าครับไม่รู้อยู่ตรงไหน แล้วถ้า ประมาณระหว่างทางไกลโอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับหลบเลย เจอมันเรา เจอมันเราจบแน่ ไม่เอา ไม่เอาครับหลบ ตัวเอตัวหนังอะ เป็นแดนเก่าที่เราเคยมาเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ขอมาก่อนไปถูกทางเปล่าเอาตรงไปครับบ้านเราใกล้ละ แถบเนี้ยแถบกลางเมืองเลยไป โอ้เจอแล้วครับ รู้แล้วว่าอยู่ตรงไหน มาเส้นนี้ เจอตัวหนังเราเสร็จแน่ ตัวหนังกลับ ประมาณขี้กระทั่ง อุ้ยเว็บจะขึ้นแล้วอ่ะ โอ้โหนิดเดียวเองครับเว็บจะมาแล้ว เลยเร็ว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 น้องเว็บจะมาแล้ว อย่าเพิ่งขู่กูไว้กูกลัวแล้ว อย่าเพิ่งขู่กูกลัวแล้วไป โอ้มีนกด้วยครับ อ๋อ ฝันนกก็โดน เอานกมันคุ้นกลางคืนน่ะ เต็มแล้วไป เว็บเริ่มแล้วไป เว็บเข้าบ้านแล้ว เข้าทางไหนดีอ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเรามีที่ อะไร ที่หลอกมันอยู่ มันไม่สนใจแล้วหรอกครับ ถ้าเรามีที่หลอกมันนะ ตรงเนี้ยเรามีที่หลอกมัน เดี๋ยวอุ้ยเอาขึ้นตรงนี้ไว้ก่อนหน่อยนึง ฟับ เมลี่ อ้าวทำไมไม่ขึ้นน่ะ บั๊กอะไรวะ เห็นนะ บั๊กอะไรวะ มันได้อยู่อ่ะ แต่ทำไมวางไม่ลง เรามีที่กับดักอะครับ ทำกั้นเพิ่มหน่อย ก่อนที่มันจะมาเยอะกว่านี้ก่อนก่อนที่ตรินจะเยอะกว่านี้ ไม่มีแล้ว เราไปใส่ลูกดอกดีกว่าครับ เราไปใส่ลูกดอกดีกว่าน่าจะ work กว่า ปิดปิดปิด ไปใส่ลูกดอก มึงเจอทีเนี้ย มันยุงกัดผมแป๊บนึง คอยป้อนลูกดอกอย่างเดียวครับ ช่วยกันยิงไว้ ดีมากกลับมาทันพอดีเลย มันไม่ห่วงตีเราครับมันห่วงกินของ กินเครื่องเส้น สองสองเครื่องเส้นเลย แล้ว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 เลิกรีบเติมกระสุน เดี๋ยวไปเติมข้างบนด้วยปะ ข้างล่างไม่น่าจะยิงทันข้างบนช่วยยิง ดีแฮ เติม ผมว่าจะอัพอะไรนะ อัพอะไรนะ อัพนี่ได้ปะ โอ้ ไม่ใช่ ผมจะอัพขวานเลย อินซี ขาดอินกอดกับเทป เผื่อมันจะได้ฟันไม้เร็วขึ้นนะครับ นะทำกระสุนเพิ่มมา เดี๋ยวพวก พวกมาเยอะ อ้าวขาดกิ่งไม้ว่ะ เฮ้ย เราไม่มีกิ่งไม้เลยเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้อ่ะ อ๋อเราฟันเราฟันเราใช้ไปครับทั้งฟันทั้งใช้มันก็เลยยุ่งยุ่งอยู่ ไม่ใช่ นี่ไง ไม่มีกิ่งไม้ครับ พอมั้ง ไม่พอก็ช่วยไม่ได้ละเดี๋ยวคลิก save เลย หมดยังเนี่ย เดี๋ยวเติมตุสุกกลุ่มข้างล่างดีกว่ายิงแม่นกว่า ชุดข้างล่างเนี่ยยิงแม่นกว่าเยอะ ถ้าไม่ไหวจริงๆค่อยกระโดดขึ้นไปข้างบนครับ เพราะว่าข้างล่างมันได้มุม ได้มุมกว่าเยอะ เล่นมาเป็นฝูงเลยทีนี้กูจะต้านไหวไหมเนี่ย มุมมองข้างบนดีปะ ข้างบนก็น่าจะได้ครับ ช่วยกันยิงไว้ เออมันจะได้เบาๆ ตายมึงตายทีนี้ทั้งสามสี่ตัว ไม่ได้ทำไฟแสงสว่างไว้ หมดแล้วมั้งเนี่ย น่าจะหมดอะครับ หมด มัน ขาดกิ่งไม้ เดี๋ยวเราช่วยยิงช่วยได้ ยิงช่วยได้ครับ ผมมันไม่สนใจเราแล้วถ้ามี ถ้ามีของกินน่ะ ผีพวกนี้หวงของกิน เป็นกับดัก ปล่อยให้เครื่องจักรยิงไป หวงของกิน มาเรื่อยๆไอ้มังกรยังไม่มานะ มังกรมาจะเดือดร้อน มังกรกับตัวเขียวยังไม่โผล่ ยิงไม่โดนว่ะ จะรอจังหวะก็ไม่ได้ ไม่โดนอีก ลูกกระสุนหมดนะครับ ที่จริงเราลงไปได้นั่นน่ะ เยอะแค่ไหนวะ มันไม่สนใจเราอะ นะ ขอกิ่งไม้เล็กๆว่ะ เนี่ยมันไม่สนใจเราอะครับ เดี๋ยวเราจะไปแทงมัน จะไปแทงเขากูจะตายก่อน โอ้มันไกลครับ ไม่มีช่อง เนี่ยมันไม่สนใจเราอ่ะมันจะวิ่งเข้าหาของกิน ถ้าของกินพังเมื่อไหร่เราโดน เห็นไหม วิ่งผ่านเราไปเฉยเลย ให้มันเหลือน้อยที่สุดครับ ค่อยโดดขึ้นไปข้างบน เยอะนั่นน่ะ ปล่อยมันฮะ ไม่ไหวแล้วครับไป มันไม่สนใจเราอ่ะ ผมอยากจะได้กิ่งไม้ที่ลงมาเฮ้ยมังกรมาแล้วนี่หว่า มังกรก็ไม่สนใจเราครับ ว่า ไม่สนใจกูเลยกูขึ้นข้างบนดีกว่า เกิดเจ้า ตอนเจ้านั่นพังเราจะยุ่งครับ รีบขึ้นข้างบนไป โอ้เยอะ เดี๋ยวไม้กิ่งมาจากไหนวะเนี่ย กิ่งไม้ไม่มี ผมพอได้อยู่นิดนึงครับ กิ่งไม้ดิ ลูกดอกมา ชนิดพิเศษไม่มีครับ มาได้อยู่ชนิดพิเศษ เหลือไหมน่ะ ลูกดอกพิเศษนะเมือง ตายมึงตาย โดนกูด้วยหา มันยิงโดนเราด้วยครับเมื่อกี้เนี่ย สองอาร์คเลยกู คลิก save ก่อน reload ด้วยหมดแล้วครับของของหมด เราไม่มีเศษไม้ไงขนาดตัดออกมาพอสมควรนั่นน่ะ หมดแล้วยังไอ้หนู ตายแล้ว หมดแล้วครับ เยอะมากเลย โอ้โหกูโดนด้วย อ่าเนย เนี่ย นกเนี่ยไม่รู้เอาทำเอาไงครับ ผมทำไว้ตั้งหลายลังยังไม่ประสบผลสำเร็จที่มันที่จะมาไข่มาอะไร ทำประดับเฉยๆว่ะ โอ้ยจะหลับ มันมุ่งตรงไปที่กับแก้มเนอะมันแม่มาหาเราครับ เป็นกับดักชั้นยอดเลย ถ้าทำแฝนไว้เนี่ยผมว่าไม่สนใจเราอยู่แล้ว คงเอาเท่านี้ครับผมง่วงมากเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ครับสวัสดีครับ